สวัสดีครับ
สองสามวันแต่ว่าจริงๆก็ยาวนานเป็นหลายวันเหมือนกันเนาะที่เกิด
ก็ประมาณสัก 4-5 วันที่ผ่านมา
ค่ะเป็นประเด็นเรื่องราว ของโตเกียวมารีนแล้วก็
ครับ
อินฟูกะทิบนโลกออนไลน์
ครับ
นะคะ หลายคนก็ติดตามแล้วก็อยากรู้ความจริงแล้วก็จริงๆเนี่ยลึกๆลงไปกว่านั้นนะมันมีอะไรมากกว่าที่เป็นสื่อหรือที่ออกมาพูดคุยกันในวันสองวันที่ผ่านมาไหมคะตรงนี้ก็เลยอยากจะให้คุณสมโภชพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมทราบข่าวขณะที่ผมอยู่ต่างประเทศเมื่อประมาณช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นแล้วครับ TikTok ที่คุณกะทิได้มีการ โพสต์หรือไลฟ์นะครับ ถามว่าฟังแล้วยังไงฟังแล้วมีความรู้สึกว่า เธอก็คงจะกังวลนะครับว่าเอ๊ะจะเคลมได้หรือไม่ได้จะได้เงินค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่านะครับ เพราะผมมั่นใจครับว่าบริษัทไม่ได้บอกว่าไม่เคลมหรือไม่จ่ายเคลมหรือเคลมไม่ได้บริษัทไม่ได้แจ้งอย่างนั้นนะครับแต่ก็หลังจาก พูดกันไปคลิปนั้นคลิปนี้ออกไปออกมากลายว่าเคลมไม่ได้ อย่างเงี้ย คือเขาว่าเคลมไม่ได้เนี่ยในความเข้าใจของ คนดูก็หมายเข้าใจว่าคงจะไม่จ่ายเคลมหรือเคลมไม่ได้นะครับ ก็เลยกลายทำให้เกิดกระแสดราม่ากันในโลกโซเชียลกันนะครับ
ค่ะ
ส่งกันมากมายนะครับว่าตกลงว่าผ่าไส้ติ่งเคลมไม่ได้ นะครับ ผมเองในฐานะที่เป็น
ค่ะ
ผู้อยู่ใน บริษัทแล้วกันนะครับโตเกียวมารีนของเรานี่ก็เห็นแล้ว
อืมค่ะ
ผมก็จะตอบทีมงานที่ติดต่อมาหาผม หลายๆคนเนี่ยผมบอกว่า ต้องถามก่อนว่า สรุปแล้วบริษัทเคยบอกไหมว่าเราเคลมไม่ได้ ถ้าพวกเราอยู่ในอาชีพประกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอยู่โตเกียวอยู่บริษัทใดๆก็ตามนะครับถ้าติดตามรายการนี้ท่านก็รู้ดีอยู่แล้วว่า บริษัทประกันเนี่ยหลังจากทำประกันไปแล้วเนี่ยในช่วงระยะ1 หรือ 2 ปีแรกเนี่ยถ้าคุณเจ็บป่วยเนี่ยแล้ว ถ้าการเจ็บป่วยครั้งนั้นเนี่ย โรคที่เป็นหรือ การนำมาซึ่งการเจ็บป่วยเนี่ย มีสัญญาณมาจากการที่อาจจะก่อ มาจากโรคเก่าที่เป็นมาก่อน ซึ่งอาจจะไม่ได้บอกบริษัทไว้บริษัทก็อาจจะขอเช็คเพื่อความสบายใจ ทั้งสองฝ่ายนะครับว่า สิ่งที่เราได้ข้อมูลตอนที่คุณทำประกันเนี่ยมันครบถ้วนไหม แล้วถ้าเกิดเช็คไปแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นการปกปิดหรือถ้าเกิดคุณเป็น เจ็บไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆเขาไม่เอามาเป็นประเด็นหรอกครับ
ค่ะ
ก็ประเด็นสำคัญก็คือว่าพบว่าโอเคเป็นความดันหรือเป็นโรคใดโรคหนึ่งที่ถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงถึงขั้นอาจจะรับประกันไม่ได้ หรืออาจจะรับประกันได้แล้วก็จะต้องมีการเพิ่มเบี้ย
ค่ะ
นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ ตัวแทนหรือลูกค้าต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าบริษัทมีสิทธิ์ตรวจเช็คเพื่อความถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นความเป็นธรรมกับลูกค้าที่สุขภาพปกติ เพราะถือว่าการที่ลูกค้าสุขภาพปกติเนี่ย ถูกคนสุขภาพไม่ปกติเนี่ยมาเอาเปรียบ
ค่ะ
มาทำให้เกิดการต้องมาเคลมขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
การตรวจสอบเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ตรวจสอบทุกคนนะครับ เมื่อทำแจ้งเรื่องเคลมเข้ามาแล้วเนี่ยจากสถิติของที่บริษัทเนี่ยมันก็มีประมาณสัก 5% น่ะที่อาจจะมีข้อสงสัย
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบ
อืม
ในแต่ละวันที่บริษัทเนี่ยมีการทำเคลมเนี่ย หลายร้อยเคส
อืม
เดือนหนึ่งหลายพันเคส
ค่ะ
มากมายนะครับ ถามว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าวันนั้นเคสที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าคุณกะทิใจร้อนไปหน่อย นะครับก็ใจร้อนเพราะพอวันที่ 16ไม่สบายใช่ไหมครับพอ18จะเช็คออกจากโรงพยาบาลแล้ว
อืม ค่ะ
บริษัทเองยังอยู่ขั้นตอนการตรวจสอบจากการเคลมครั้งแรก
ค่ะ
ยังไม่เรียบร้อย
ครั้งแรกนี่เป็นเคลมยังไงก่อนนะคะ
นะครับ ก็เท้าบว
ค่ะ
มสองข้าง วันที่3กันยายนเธอมีอาการแล้วไปหาหมอ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้รีบมาเคลมเพราะว่าเห็นว่าติดธุระอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
ก็ส่งเรื่องเคลมมาถึงบริษัทเรียกเคลมอิเล็กทรอนิกส์นะเค
อืม
ลมบนแอป
ค่ะ
ซึ่ง บริษัทได้รับประมาณสักวันที่6ตุลาคม6ตุลาคมตอนเป็นวันที่3กันยายนครั้งแรกจากการเท้าบวมทั้งสองข้าง
ค่ะ ค่ะ
บริษัทเองเมื่อเห็นว่ามีการเท้าบวมสองข้างเนี่ย จากประสบการณ์นะครับก็อาจจะวินิจฉัยว่าเอ๊ะ ไม่รู้ว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่า ก็เลยขอตรวจสอบหน่อยนะครับจริงๆแล้วการ รักษาเท้าบวมเนี่ยก็เป็นเงินไม่เท่าไหร่แต่เป็นการเคลม OPD
ค่ะ
ผู้ป่วยนอกไม่ได้นอนโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
นะครับก็รับเอกสารมาวันที่6เราก็แจ้งไปที่คุณกะทิวันที่8ว่าเราขอตรวจสอบนะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ส่งเรื่องออกตรวจสอบในโรงพยาบาลว่าเอ๊ะ มันมีประวัติอะไรมากกว่าที่เราไม่รู้หรือเปล่านะครับ พอ10วันที่8ส่งออก16คุณกะทิก็เข้าผ่า
ค่ะ
ไส้ติ่ง
ค่ะ
เห็นไหมครับมันก็ต่อเนื่องกันห่างกันประมาณสักเกือบ10วันเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันใกล้กันมาก การตรวจสอบครั้งแรกมันยังไม่จบมันยังไม่ข้อมูลยังมาไม่ถึงบริษัทเพราะโรงพยาบาล
อา
กำลัง เตรียมจะส่งข้อมูลให้เราแต่ก็ค่อนข้างช้านะครับ
ค่ะ
พอ18ก็เริ่มมีการโพสต์กันอะไรต่างๆนานานะครับ ผมก็เริ่มเห็นแล้วล่ะแต่ผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ได้กังวลนะครับ เพราะผมรู้ตอนจบมันคืออะไร
ค่ะ
เนื่องจากเราอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยแต่เราก็จะเห็นนะ เพื่อนเพื่อนเราในวงการก็เข้ามาคอมเมนต์ถ้าเป็นบริษัทผม ก็แฟกเคลมได้เลยนู่นนี่นั่นผมบอกขอร้องเถอะครับ เชื่อผมว่าพวกเราอยู่ในอาชีพนี้ เราต้องส่งเสริมในสิ่งที่ถูกต้อง ผมไม่เชื่อบริษัททุกบริษัท แฟกเคลม 100% แล้วได้ 100% ไม่มีทางว่าไม่มีการตรวจสอบ
ค่ะ อืม
หรือใครจะ มาคัดค้านกับผมนะครับแล้วถามว่าถ้าวันหนึ่งลูกค้าคุณโดนบ้างอ่ะคุณจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
ผมเคยเจอเหตุการณ์พวกนี้มามากนะครับ
อืม
เมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยก็มี ลูกค้า อย่างเงี้ยเข้าไปรักษาแล้วบริษัทปฏิเสธแฟกเคลม นะครับพอลูกค้าปฏิเสธแฟกเคลมเสร็จ ถูกปฏิเสธลูกค้าก็เป็นคนที่เข้านอนโรงพยาบาลเป็นวัยรุ่นนะครับค่ารักษาประมาณแสนกว่าบาท
ค่ะ
ก็กดดันตัวแทนคุณแม่เนี่ยกดดันตัวแทนมากเลย
อือฮึ
ตัวแทนก็โดนกดดันทุก5 นาที10 นาทีเพราะคุณแม่ไม่ยอมจ่าย จะให้ใช้แฟกเคลมให้ได้เพิ่งทำประกันเพียงไม่กี่เดือนเอง แล้วตัวแทนก็เครียดโทรหาผมตลอดเวลาเลย นะครับโทรหาผมตลอดเวลาเลยเคสนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมถือว่าเป็นเรื่องกรณีศึกษาให้ทุกคนเข้าใจว่า ตัวแทนก็เลยโทรหาผมตลอดว่าหนูทนไม่ไหวละเนี่ยแม่เขาบอกเลยลูกเขาไม่เคยเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็เลยปรึกษากับทางฝ่ายรับประกันนะฝ่ายเคลม
ค่ะ
ทางฝ่ายเคลมก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน เราจะอนุมัติแฟกเคลมให้ก่อนแต่ตัวแทนต้องมาเซ็นรับสภาพหนี้ ถ้าเกิด ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นบริษัทก็จะ จ่ายให้โรงพยาบาลคือยังไงแล้วบริษัทก็จ่ายให้ก่อนละแต่
ค่ะ
ตัวแทนจะต้องเซ็นรับผิดชอบ
อืม
วงเงินนี้
ค่ะ
ตัวแทนก็ด้วยความ ซื่อนะใสซื่อเชื่อลูกค้า ก็ ตกลง
ค่ะ
ก็เซ็นรับสภาพหนี้
ค่ะ
บริษัทก็ปล่อยออก นะครับ หลังจาก ลูกชาย ของเธอออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว ก็พบว่ามีประวัติจริงๆ เพราะว่าตอนที่เขานอนเนี่ยเรายังหาประวัติไม่เจอ
อืม ค่ะ
แต่พอเขาออกมามันก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบแล้วพบประวัติจริงๆ พบประวัติว่าเคยเสพยา
โอ้ค่ะ
พอไปถามคุณแม่เขาอ๋อก็ไม่รู้ตอนนั้นเขาไปกับเพื่อนนั่นนี่อะไรก็ว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้เห็นว่าไม่สบายก็ไปกับเพื่อน แต่ถามว่าค่ารักษาแสนกว่าบาทเธอไม่ยอมจ่ายครับ
อืม
เบี้ยวเลยเบี้ยวเลยครับ กลายเป็นว่าตัวแทนท่านนี้ นี่เรื่องจริงนะครับถามคนโตเกียวมารีนจะรู้
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบแสนกว่าบาทนี้แทนลูกค้าคนนั้นไปเลย
อืมค่ะ
เนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าตัวแทนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยอยากบริการลูกค้ามากเลย โอ้โห ยังไงก็ยืนข้างลูกค้าแน่นอนเห็นใจลูกค้าแต่บางครั้งเราไม่รู้ว่าการเจ็บป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการเจ็บป่วยที่มีอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ค่ะ
ฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่เพียงแต่ลูกค้าของเราเท่านั้นลูกค้าของทั้งอุตสาหกรรมเลย
อืม
ที่มีในลักษณะคล้ายกัน
ค่ะ
แล้วพวกเราอย่าไปคิดว่าแหมถ้าเป็นบริษัท นั้นจะต้องดีกว่าบริษัทนี้บริษัทนี้เราอย่ามา พูดกันในเรื่องที่ คุณการันตีไม่ได้หรอกว่ามันดีกว่ายังไง
อืม ค่ะ
นะแล้วมั่นใจได้ไงว่าบริษัทอื่นๆไม่เคยปฏิเสธเคลมใช่ไหมครับผมถึงบอกว่าพวกเราอยู่ในวงการเนี่ยเราต้องช่วยกันจรรโลงธุรกิจให้มันถูกต้อง
อืมค่ะ ค่ะ
สิ่งที่วันนี้ตัวแทนต้องคิดนะว่าทำไมค่ารักษาพยาบาลมันถึงได้แพงมากขนาดนั้น แล้วโรงพยาบาลก็พยายามคิดค่ารักษาพยาบาลกับบริษัทประกันแบบผมคิดว่าแพงเป็นพิเศษนะ
ค่ะ อืม
แพงเป็นพิเศษนะ
ค่ะ
แล้วเมื่อโรงพยาบาลคิดค่ารักษาพยาบาลกับบริษัทประกันแพงเนี่ย ในอนาคต ลูกค้าก็ต้องถูกเพิ่มเบี้ย ในอนาคต
อืม
บริษัทประกันก็ต้องมีการปรับเบี้ยประกัน นะครับ
ค่ะ
ตัวแทนเองก็พยายามจะสร้างอิทธิพลสร้าง power จะมีสโมสรสมาคมบางแห่งก็พยายามสร้าง power บอกว่าถ้าเป็นสมาชิกของเขาจะได้รับส่วนลดค่ารักษาพยาบาลอีก 20% กี่เปอร์เซ็นต์ ผมถามว่าแล้วอย่างนั้นทำไมบริษัทประกันที่เป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้รับส่วนลดน้อยกว่าหรือยังไง ทำไมเราต้องมาด้อยค่ากันอีก
อืม ค่ะ
นะครับทั้งที่ถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นว่าถ้าเป็นสมาชิกของเขากรณีลูกค้าเข้าโรงพยาบาลจะได้ส่วนลดเป็นพิเศษอย่างเงี้ย ผมถามว่า ทำแล้วได้อะไร โรงพยาบาลได้ประโยชน์ครับวันนี้โรงพยาบาลก็ทำการตลาดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยงตัวแทนคนไหนที่เอาลูกค้าไปเข้าโรงพยาบาลนะครับจัดให้รางวัลนะครับฝันใจ มีจัดรางวัลนะขวัญใจตัวแทนฝันใจโรงพยาบาลจุดๆๆผมไม่บอกชื่อโรงพยาบาลแต่หลายโรงพยาบาลทำอยู่
ค่ะ
นะแจกตู้เย็นแจกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ผมจะบอกตัวแทนผมนะนี่มันติดสินบนหรือเปล่า
อืมค่ะ
ติดสินบนหรือเปล่า การตลาดของโรงพยาบาลวันนี้เป็นการตลาดที่มุ่งเน้นประโยชน์ โรงพยาบาลที่คุณกะทิไปพักรักษาเนี่ย ปีนึงมีกำไร 8,000 ล้านครับ แต่ถามว่าบริษัทประกันที่พวกเราเอาเงินให้เขาปีนึงเป็นพันๆล้านเนี่ย ถามว่ากำไรหรือขาดทุน ปีที่ผ่านมาขาดทุนครับ
ค่ะ อืม
ขาดทุนค่าเคลมครับ
ค่ะ
รับเบี้ยมาเท่าไหร่จ่ายโรงพยาบาลไปหมดแล้วแต่โรงพยาบาลกำไรตั้ง
อืม
8,000 ล้าน
ค่ะ
เราวันนี้ผมเองถือโอกาส ที่ทาง INN เนี่ยเรามาไลฟ์สดเนี่ย ผมก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับมายัง เพื่อน ร่วมงานในอุตสาหกรรมประกันชีวิตด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดๆนะครับ
ค่ะ
เรามาคุยกัน ให้มันชัดเจนดีกว่าว่าเราถึงเวลาหรือยังที่จะต้องคุยกับโรงพยาบาลนะครับว่าควรจะคิดค่ารักษาพยาบาลให้เป็นธรรมกับ บริษัทประกันกับลูกค้า เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย บทสุดท้ายของธุรกิจ ประชาชนผู้บริโภคจะต้องเป็นผู้รับ เบี้ยประกันที่สูงขึ้น นะครับไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับ
ค่ะ
บริษัทประกันนะครับแต่มันจะเป็นประโยชน์กับแค่โรงพยาบาลเท่านั้น
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราทำธุรกิจวันนี้เพื่อเอาเงินให้โรงพยาบาล ผมพูดกับฝ่ายขายผมเสมอนะว่าผมก็เบื่อนะไม่อยากทำ
อืม
ทำแล้วโดนด่า โรงพยาบาลคิดค่ารักษาแพงไม่เห็นว่าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
แต่พอบริษัทประกันจะขึ้นเบี้ยจะปรับเบี้ยไม่พอใจด่าบริษัทประกันนู่นนี่ผมเชื่อว่าทุกบริษัทไม่ต่างกันครับ หรือใครจะกล้าเถียงกับผม
ค่ะ
ว่าคุณเปิดทำธุรกิจทุกวันนี้ยอมทำเพื่อขาดทุน ไม่ต้องการกำไร บริษัทเองไม่ได้ต้องการกำไร มากมายหรอกครับแค่ทำให้บริษัท มีความสามารถในการบริหารต้นทุนแล้วมันผ่านไปให้ได้การรับเบี้ยประกันมา100 บาทเนี่ย ถ้าเราจ่ายเคลมสัก 70% เนี่ย70 บาทเนี่ย ถือว่าเราก็รอดเพราะเราก็มีค่าใช้จ่ายเช่นเรื่องค่าใช้จ่ายพนักงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ปรากฏค่าเคลมเนี่ยปีที่แล้ว200
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
รับมา100จ่าย200 กว่า แล้วธุรกิจจะอยู่ได้ยังไง นะครับแล้วใครที่เป็นคนเอาใครเป็นคนที่เอาไป200
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ก็โรงพยาบาล
อืม
คิดสารพัด หลานชายผมอายุสัก1 ขวบแล้วกันไม่ถึง1 ขวบเข้าโรงพยาบาล2 คืนครับ บอกว่าเป็นอะไรไวรัสคือเหมือนเป็นหวัดอะไรทำนองนี้
ค่ะ
2 คืน 50,000 กว่าบาท ผมถามว่าโอ้โหพูดไม่ออกเลยครับโรงพยาบาลอยู่แถว พระราม 4เนี่ยครับ
อืมค่ะ
ผมเองก็พูดไม่ออกนะ สุดท้ายหลานชายผมเนี่ย ลูกของลูกสาวเนี่ย ถูกเพิ่มเบี้ยจาก ที่ทำเนี่ยขึ้นไปอีก ก็เป็นหลานผมลูกผมเป็นคนจ่ายเบี้ย จาก 30,000 กว่าจ่าย 50,000 กว่า
ค่ะ
ลูกผมลูกหลานผมก็มีข้อยกเว้นนะครับก็ต้องโดนเพิ่มเบี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งถามว่าค่ารักษาพยาบาลโอ้ ใช้คำว่าโคตรแพง
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้ เราไม่สามารถไป ควบคุมอะไรกับค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลได้เลยนะครับมันเหมือนกรณีที่คุณกะทิผ่าไส้ติ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็เข้าใจนะครับคุณกะทิก็อาจจะโอเคเข้าโรงพยาบาลใหญ่ๆเพราะเนื่องจากมีสวัสดิการนะครับแต่ไม่ได้คิดว่ามันออกมาเนี่ยเหมือนที่ผู้ดำเนินรายการเมื่อคืนนี้นะครับรายการถกไม่เถียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปผ่าคลอดลูกอะยังไม่ถึง ไม่แพงเท่าผ่าไส้ติ่งเลย
ค่ะ
แล้วผ่าไส้ติ่งบางโรงพยาบาลก็ 4-5 หมื่นหรืออาจจะไม่กี่หมื่นโรงพยาบาลรัฐอาจจะหมื่นกว่าบาทซึ่งมันเป็นเพนอยู่แล้วผ่าไส้ติ่งเนี่ยนะครับทุกคนมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นเป็นได้นะครับเพราะว่าเรื่องผ่าไส้ติ่งผมว่ามันเป็นเรื่อง
ค่ะ
ปกติแต่ว่าค่ารักษาต่างหากที่ออกมาแล้ว 180,000 กว่าบาทนั่นต่างหากที่ผิดปกติกลายเป็นว่า
มันสูงเกินค่ะ อืม
บนโลกโซเชียลไม่เคยพูดถึงโรงพยาบาลเลยพูดถึงแต่บริษัทประกันไม่จ่ายจ่ายไม่จ่าย
ค่ะ ค่ะ
บริษัทประกันอย่างง้นบริษัทประกันอย่างนี้
ค่ะ
ผมถามว่าเป็นธรรมไหมครับ
อืม
เอาวันนี้ได้ข้อสรุปแล้วเมื่อคืนนี้ออกรายการแล้วเราได้ข้อมูลมาแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
จ่ายเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ แล้วคุณกะทิเพิ่งออกจากโรงพยาบาลกี่วัน
ค่ะ
18เมื่อวานนี้ก็วันที่
25อืม
24ก็ไม่ถึงอาทิตย์
อืม
ก็ได้เงินแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็จบแล้วแต่ก่อนหน้านั้นก็โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายผมว่าเรื่องพวกนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนผู้บริหารตัวแทนหรือตัวแทนในอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมาพิจารณาแล้วว่า พวกเรากำลังเป็น อะไรเป็นบริษัทที่หาเงินให้โรงพยาบาลหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเวลาลูกค้าเข้าโรงพยาบาลก็ช่วยกันสอดส่องดูแลหน่อยว่าเฮ้ยค่ารักษาพยาบาลมันแพงเกินไปหรือเปล่า
อืม
พาราเซตามอลเม็ดละ22 บาทอ่ะ
ของใช่
มันถูกหรือแพงอ่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วผมถามว่าเรื่องเหล่านี้ อยากให้ทั้งภาครัฐทั้งคปภ.ทั้งบริษัทประกันวันนี้ต้องมาจับเข่าคุยกันนะครับแล้วก็จะมาหา solution ที่มันถูกต้องว่า เช่นโรค ทั่วๆไปปวดหัวตัวร้อนเป็นอะไรก็แล้วแต่ simple disease ทั้งหลายแหละควรมีมาตรฐานการรักษายังไง
ค่ะ
แล้วควรจะมี rate ราคาเท่าไหร่
อืม
ท้องเสียเพื่อนนักข่าวเงี้ยมาสัมภาษณ์ผมวันก่อนบอกว่า เนี่ยเขาเป็นเล็บขบ
ค่ะ
พอบอกเป็นเล็บขบถามมีประกันบ้างเขามีประกันนั้นนอนเลย
อ่า
พอบอกมีประกันนอนเลย
ค่ะ
แล้วพอเขาแอดมิดเสร็จทำเสร็จกลับบ้านบอกมาทำแผลครั้งหนึ่ง
อืม
1,500ก็โรงพยาบาลที่คุณกะทิไปนอนนั่นแหละ
ค่ะ
นะเขาบอกโอ้โหเขาเห็นเขายังตกใจเลยเพราะเวลาไปทำแผลเนี่ยอยู่แถวโรงพยาบาลใกล้บ้านเนี่ยสัก200 บาทเองอะแต่พอเข้าโรงพยาบาลพวกเนี้ย ต่อไป ประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบเช่นบริษัทประกันอาจจะต้องมากำหนดว่าใครที่เข้ารักษาโรงพยาบาลเหล่านี้เบี้ยประกันจะแพงเป็นพิเศษ อะไรประมาณนั้นนะครับหรือเบี้ยประกันในอนาคตอาจจะต้องโคเปละถ้าคุณเข้ารักษาพยาบาลแล้วคุณจะต้องมีส่วนร่วม
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นในต่างประเทศก็ทำแล้ว ต่างประเทศก็ทำแล้ว
ก็พูดถึงว่าในอุตสาหกรรมเองหรือแล้วบริษัทประกันแม้กระทั่งกลุ่มที่เกี่ยวข้องสมาคมก็ต้องพูดคุยกันเรื่องนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ผมเองก็เจอหลายคนในวงอุตสาหกรรมนะครับผมก็พยายามบอกว่ามันน่าจะถึงเวลาที่พวกเราต้องมาคุยกัน
ค่ะ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะเพราะว่า ธุรกิจมันใหญ่ขึ้นมากนะครับมันใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อ3 ปี 5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้ว วันนี้ ถ้าเราไม่พยายามจะพูดคุยกันให้เข้าใจเรื่องนี้ในอนาคตมันจะยิ่งเป็นภาระกับผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราไม่อยากโยนภาระความรับผิดชอบเหล่านี้กลับไปที่
ค่ะ
ลูกค้า เพราะลูกค้าก็จะแบกรับวันนี้เราพบปัญหาเช่นการประกันสุขภาพเด็กนะครับ
ค่ะ
จากอดีตเราขายประกันสุขภาพเด็กเยอะมาก
อืม
นะครับเพราะเราก็หวังว่าอยากจะให้เด็กหรือคุณพ่อคุณแม่ มีสวัสดิการนะครับ วันนี้ยอมแพ้ครับ เราเลิกดีกว่า
หนักเกินไป
มันหนักเกินไปเพราะเราก็หมดไปเป็นพันล้านครับ
ค่ะ
การที่บริษัทต้องขาดทุนหรือหมดไปเป็นพันล้านเนี่ยจากค่ารักษาพยาบาลเด็กเนี่ย ถามว่าแล้วผมจะทำธุรกิจไปเพื่ออะไร
อืม
เราช่วยให้เด็กคุณแม่ ได้ลดภาระ ค่ารักษาพยาบาล แต่เราต้องเป็นคนแบกภาระ
ค่ะ
ซึ่งไม่ค่อยยุติธรรม นะครับทำให้เราเองวันนี้แบบประกันที่เกี่ยวข้องกับประกันสุขภาพเด็กเนี่ย เรา ไม่ขายหลายตัวเลย
อืม
คือไม่ขายดีกว่า
ค่ะ
คือขายไปแล้วมันภาษาลูกทุ่งนะ มีแต่เจ้ากับเจ๊งอะ
อ่า
เจ้าก็ไม่มีเจ๊งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้มาทำธุรกิจบอกโอ้ต้องกำไรเท่าไหร่ ธุรกิจประกันชีวิตนะครับ บางทีมันก็เป็นธุรกิจที่ long term business เราก็ต้องหวังว่าทำไปนานๆยาวๆ แล้วก็พอได้กำไรบ้าง
ค่ะ
จะเห็นได้กำไรไม่เยอะครับบริษัทประกัน แต่โรงพยาบาลกำไรกันเป็นปีเป็นพันๆล้านนะครับ แล้วถามว่า มีใครควบคุมเขาได้บ้าง นะครับ ถ้าต่อไปมันควบคุมไม่ได้ บริษัทประกันก็เลิกขายประกันสุขภาพดีกว่า เพราะทำมาก็เขารวยเราซวย
ค่ะ
นะครับ
โอเค ถ้างั้นหลังจากนี้ไปอะค่ะ ทางโตเกียวมารีนเองเนี่ยจะให้ความมั่นใจหรือว่าในการใช้บริการของลูกค้ากับบริษัทโดยเฉพาะเรื่องของแฟกเคลมนี่เป็นอย่างไรคะ
ผมให้คำมั่นสัญญานะครับว่า ลูกค้าของโตเกียวมารีนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า รายเล็กรายใหญ่ ทุกท่านได้รับการบริการเท่าเทียมเสมอกัน นะครับ นั่นหมายความว่าเราบริการอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่มีการเลือกปฏิบัติ
ค่ะ
ไม่ว่ากรณีเคสคุณกะทิก็ไม่ใช่บอกว่าโอ้เพราะคุณกะทิมาโวยวายหรือว่ามาโวยบริษัทหรือไงที่บริษัทต้องรีบจ่ายบอกไม่ใช่ มันเป็นขบวนการที่เขาทำมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดจังหวะว่ามันยังไม่ได้ข้อสรุปตอนนั้น ผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติของธุรกิจ แต่สังคมอาจจะไม่เคยเจอว่าเพราะเนื่องจากบางคนก็ มีหลายคนที่ต้องแฟกเคลมและสำรองจ่าย ผมเชื่อว่าในหลายบริษัทมี แต่เขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูด
ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าเพราะบอกว่าแฟกสำรองจ่ายลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็ทำเรื่องเบิกบริษัทใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายบริษัทก็จ่ายกลับก็ไม่มีอะไร ลูกค้าก็ happy ไปนะครับ วันนี้บริษัทเองก็มีการลงโทษโรงพยาบาลเหมือนกัน
อืม
นะครับ เช่นโรงพยาบาลบางแห่งเราบอกว่าเรางดรับแฟกเคลมเลย เนื่องจากคิดค่ารักษาพยาบาลกับเราแบบไม่เป็นธรรม
ค่ะ
ขอความร่วมมือก็แล้ว พูดก็แล้ว ก็ไม่ยอมไม่ฟัง
อืม
ผมมีหนังสือแจ้งเลยครับ ถึงลูกค้าที่เคยใช้ว่า เราของดใช้แฟกเคลมโรงพยาบาลนี้ เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้ว เขาจะสามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาลนี้แต่ต้องสำรองเงินก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะรักษาเพราะเราพบว่าการรักษาพยาบาลหรือการคิดค่ารักษาพยาบาลนั้นแพง แบบแพง ผิดปกติ นะครับซึ่งพอมันแพงผิดปกติเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับเราว่าทำไมค่ารักษาพยาบาลคุณยกตัวอย่างเหมือนโรงแรมแล้วกัน
อืม
โรงแรม4 ดาว
ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลถ้าเราไปพักเนี่ยต้องถูกกว่าโรงแรม5 ดาวใช่ไหมแต่โรงแรม4
ถูกค่ะ
ดาวคิดราคาแพงกว่าโรงแรม5 ดาว
อืม
ผมเปรียบเทียบง่ายๆกันแล้วกัน
ค่ะ
เราก็ต้องเตือนว่าเฮ้ย ค่าใช้จ่ายเช่นโรคเดียวกันถ้ารักษาโรงพยาบาลอื่นทั่วไปปุ๊บเรามีสถิติเลย อาจจะ admit สัก2 วัน แต่ถ้าโรงพยาบาลนี้ต้อง admit 3 วัน อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีการทำข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบว่าโรคเดียวกัน
อ่า
5 คน 10 คน 20 คนมารวมถ้าเข้าโรงพยาบาลนี้
ค่ะ
โอ้รักษากี่วันปรากฏว่า2 วันครึ่ง
ค่ะ
อันนี้อาจจะแค่2 วันอันนี้คือมันเป็นสถิติ มันก็เลยรู้ว่าอ๋อโรงพยาบาลนี้พยายามให้คนไข้แอดมิทให้นานที่สุด
อืมค่ะ
แล้วเราก็บอกเฮ้ยไม่อยากคบอ่ะ
ค่ะ
คุณไม่เป็นธรรมกับเราเลยนะครับคุณเลี้ยงไข้ ไม่เป็นประโยชน์กับลูกค้าลูกค้าก็ต้องไปนอนนานขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะครับแต่ลูกค้าบางทีก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะลูกค้าก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้บริษัทประกันรับไปแล้วกัน ในอนาคตมันต้องโคเปแล้วครับ
ค่ะ
ในอนาคตก็ต้องโคเปแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยงั้นมาแชร์กันช่วยจ่ายดีกว่า
ค่ะ
นะครับถ้าธุรกิจจะเดินหน้าต่อไป
ค่ะ ก็ได้ข้อมูลกัน
ครับ
ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินกันมาเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะ
ครับ เรายืนยันนะครับว่าเราดูแลลูกค้าทุกท่านเนี่ยด้วยความเสมอภาคนะครับด้วยความรวดเร็วด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อืม ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีคำตอบนะครับมีคำแนะนำ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องไปกลัวแฟกเคลมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อย
ค่ะ
ถ้าท่านมั่นใจว่าสิ่งตอนที่ท่านทำประกันมาท่านได้แถลงท่านได้ดำเนินการทุกอย่างอย่างครบถ้วนถูกต้องเนี่ย ผมการันตีเลยเคลมผ่านแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรปกปิด หรือถ้าเป็นโรคอะไรแล้วแต่ท่านบอกแล้วถ้าเรารับก็หมายว่าเรารู้แล้วท่านเป็น
ค่ะ
แล้วอาจจะมีการขอเพิ่มเบี้ยนะ เบี้ยอาจจะแพงขึ้นอีกนิดนึงแล้วเรารับคุณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นเราก็รับเราก็จ่าย
อืม ค่ะ
นะแล้วโรคไหนเราบอกเราไม่คุ้มครองเราก็จะบอกคุณไม่คุ้มครอง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ต้องตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์กัน ก็เป็นโอกาสดีนะครับขอบคุณ INN นะครับที่
ค่ะ
ให้โอกาสมาพูดคุยเรื่องนี้ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของธุรกิจประกันสุขภาพในประเทศไทยนะครับว่าวันนี้มันถึงเวลาที่พวกเราต้องมาช่วยกันและในอุตสาหกรรมอย่าปล่อยให้
ค่ะ
สถานพยาบาลต่างๆคิดค่ารักษาพยาบาลแล้วพวกเราก็ตัวแทนก็อาจจะไม่เดือดร้อนเพราะไม่ใช่เงินของคุณ
ค่ะ
แต่ขอให้รู้นะครับมันจะย้อนกลับมาหาคุณ
อืม
ในเรื่องปัญหาที่จะตามมาเช่นลูกค้าต้องถูกเพิ่มเบี้ยหรือบริษัทต้องมาเพิ่มเบี้ยลูกค้าอะไรต่างๆนานา ไม่ห่วงไม่ต้องห่วงครับคุณต้องโดนด้วยเช่นเดียวกันนะครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ